สวัสดียามเย็นวันหลังฝนตกหนักๆครับเพื่อนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พื้นที่โคกหนองนาของเรานะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้อยู่ในจุดที่ข้าม ฝายน้ำล้นของเรานะครับเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้ที่หมาแช่น้ำอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยครับ <laughs> ตรงนี้เขาจะเป็นฝายน้ำล้นคอนกรีตนะครับที่เราทำไว้ข้างล่างเนี่ยเราวางท่อไว้นะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมาเยอะเนี่ยนะครับเราก็ให้เขาสามารถที่จะล้นข้ามฝายของเราได้ลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่รับน้ำจากพื้นที่รอบนอกทั้งหมดเลยนะครับ ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของแอ่งกระทะนะครับ พื้นที่เรารอบๆเนี่ยก็จะเป็นเนินเขาครับนี่ตามที่เพื่อนเห็นนะครับ เป็นเนินเขาเป็นสวนยางของชาวบ้านครับอ่าแถว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่รับน้ำจากพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะทำเป็นรูปแบบของโคกหนองนาเนี่ยนะครับ น้ำก็จะท่วมอ่า ท้องนาเรานะครับ เวลาฝนตกหนักมาเนี่ยน้ำก็จะท่วมแปลงนาของเรานะครับ ก็เป็นจุดรับน้ำนะครับ ก็บางปีก็เกิดความเสียหายกับข้าวในนาของเราเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากที่เราทำการ ขุดทำเป็นคลองรอบพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมแปลงนาเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะครับ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าพอใจอย่างยิ่งนะครับโอเคครับทีนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดู จุดที่เป็นพื้นที่ที่น้ำไหลลงไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะครับ เนี่ยครับคลองน้ำของเราเนี่ยฮะที่เห็นเป็นหญ้าๆตรงนี้นะครับ คือตอนนี้หญ้าก็ คลุมค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำก็อยู่ในจุดที่เรียกว่า ขึ้นมาอยู่ในระดับที่ท่วมเบิมแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้ เก็บน้ำอีกเยอะพอสมควรครับผมก็ประมาณห้าสิบเซนได้นะครับ กว่าจะท่วมขึ้นมาถึง คันดินที่เรากำลังเดินอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับ ทางระบายน้ำของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องทำในลักษณะของ ท่อลอดแล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีเป็นฝายน้ำล้น เหมือนตัวอย่างที่ให้เพื่อนได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็รูปแบบของฝายน้ำล้นเนี่ยนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เราทำเป็นคอนกรีตนะครับ ข้างล่างวางเป็นท่อนะครับ ให้น้ำสามารถลอดข้ามไปได้ แล้วก็ ถ้ามาเยอะจริงเนี่ยก็ให้สามารถล้นข้ามไปได้นะครับ จุดนี้เป็นจุดทางเข้าสวนของเรานะครับ นี่ครับ ดูสิครับน้ำ <laughs> ตอนนี้อยู่ในจุดที่เรียกว่า ปริ่มคันแล้วนะครับ จะท่วมแล้ว ข้ามคันแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเขาจะไม่ข้ามครับ เพราะว่าเขามีเส้นทางที่สามารถบายพาสไปได้ก็คือตรงมุมตรงนู้นที่ผมทำเป็น พระอวนกั้นปลาไว้นะครับ นี่ครับ ถ้าน้ำมาเยอะจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ไหลข้ามตรงจุดนี้นะครับ แต่จะไหลข้ามตรงมุมตรงโน้นนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ ผมก็ทำเป็น อวนกลั้นไม่ให้ปลาข้ามไปยังพื้นที่ข้างเคียงได้นะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับเราวางท่อไว้สองท่อนด้วยกันนะครับ คือเป็นท่อขนาดหกนิ้วนะครับสองจุดท่อแรกเนี่ยก็จะอยู่ต่ำลงไปนะครับส่วนท่อที่สองจะอยู่สูงขึ้นมานะครับสูงจากท่อแรกก็ประมาณ หนึ่งเมตรได้นะครับคือเราจะกักน้ำให้ อยู่ในระดับที่ ปริ่มท่อที่สองนะครับคือถ้าน้ำเยอะจริงๆเนี่ยก็ให้สูงท่วมท่อที่สองแล้วก็ล้นข้ามไปได้นะครับเนี่ยครับซึ่งท่อที่สองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับที่เพื่อนเห็นฟ้าข้างหน้าตรงนี้นะครับส่วนท่อแรกก็จะลึกลงไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ น้ำเนี่ยค่อนข้างจะต่างระดับกันพอสมควรครับจากด้านหลังเมื่อสักครู่นี้กับด้านนี้นะครับอ่าเนี่ยฮะคือเราจะทำการชะลอน้ำไว้ครับคือไม่ปล่อยให้ไปซะทีเดียวนะครับก็คือจะกักเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นะฮะหลังจากที่น้ำไหลมาจุดนี้แล้วก็จะไหลไปนู่นนะครับตรงหัวมุมต้นกล้วยตรงนู้นที่มีต้นมะพร้าวนู่นนะครับซึ่งก่อนหน้าก็เคยถ่ายให้เพื่อนชมไป รอบหนึ่งแล้วนะครับ ตรงจุดนู้นเนี่ยเราจะมีเป็นท่อหกสิบเซนนะครับเป็นท่อถนนแล้วก็วางท่อแปดนิ้วเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อทำให้การระบายน้ำเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงจุดโน้นกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนตรงจุดนี้ก็เป็นฝายน้ำล้นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปยังท่อสำหรับระบายไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะครับตรงนี้ก็เป็นฝายน้ำล้นนะครับนี่ครับน้ำถ้าอยู่ในจุดที่ เกินที่ท่อจะระบายทันเนี่ยเขาก็จะสามารถล้นข้ามมาได้ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็จะมาที่ ตรงคลองใหญ่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะไหลขับข้ามมานะครับผ่านเพื่อนไปชมกันครับ นี่ครับผมตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยน้ำค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็จะไหล ออยู่ใน อยู่ในจุดที่เรียกว่า ถึงท่อสำรองที่เราวาง ที่เราวางเสริมเข้าไปนะครับคือท่อขนาดแปดนิ้วข้างหน้านี้นะฮะ นี่ครับน้ำก็จะไหลเข้าท่อนี้แล้วก็ระบายไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับในเรื่องของปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะนะครับเยอะตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับปีนี้นะฮะ แต่การระบายน้ำของเรานั้นเนี่ยหลังจากที่เราวางท่อเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับก็สามารถระบายระบายน้ำนะครับได้อย่างคล่องตัวนะครับได้อย่างดีอยู่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยฝนตกต่อเนื่องค่อนข้างนานนะครับเป็นชั่วโมงครับแต่ก็ยังถือว่า อู้ปลาครับปลาก็ยังถือว่าน้ำเนี่ยก็ยังระบายได้ดีอยู่นะครับ อู้สงสัยจะมีลูกคอกครับข้างหน้านี่ครับลูกคอกเต็มเลยฮะเขาพยายามจะเข้าท่อแต่ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะเราทำเป็นอวน เป็น ผ้าอวนกั้นไว้นะครับ นี่ครับ ก็ยังอยู่ในจุดที่เรียกว่า รองรับได้อีกเยอะพอสมควรนะครับ คือถ้าน้ำมาเยอะจริงๆในระดับที่เรา เกินความจุแล้วเนี่ยนะครับ น้ำจะสามารถท่วมขึ้นมาถึงเบิร์มตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเยอะมากๆจริงๆ จนอยู่ในระดับที่อาจจะท่วมข้างนอกได้เนี่ยนะครับ ก็คือข้างในเราเนี่ยต้องท่วมก่อนนะครับ คือเนี่ยครับในนาเราเนี่ยต้องท่วมนาเราก่อนถึงจะท่วมข้างนอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ ความกังวลที่ว่าน้ำจะท่วมข้างนอก หลังจากที่เราทำเป็นโคกหนองนาลักษณะนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่ามีครับ ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่าห่วงแต่อย่างใด เพราะว่าคลองน้ำของเราเองก็ดี หรือ ท่อลอดทางข้ามต่างๆก็ดีนะครับ ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้อย่างดี แล้วก็เป็นผลดีกับเราด้วยในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมในแปลงนาของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนที่ติดตามในการทำเกษตรอินทรีย์ฉบับมือใหม่แบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันนะครับสำหรับใครมีประสบการณ์ดีๆทำแบบไหนดีก็รบกวนแนะนำกันมาได้นะครับเพราะเราเองก็มือใหม่นะครับ เป็นการทำเกษตรแบบจริงจังปีแรก แล้วก็เป็นการทำเกษตรในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ